เดี๋ยววันนี้เราจะมาหุงข้าวสมุนไพรกันนะคะ เป็นข้าวดอกอัญชันนะคะ และหญิงก็ล้างดอกอัญชันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาว มีน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าสะอาดค่ะ แล้วก็ข้าวสวยหอมมะลินะคะ หญิงล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำแช่น้ำดอกอัญชันกันนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็เราจะไปเทใส่น้ำดอกอัญชันกันเลยค่ะ แล้วหญิงก็จะเทน้ำที่ต้มสุกนะคะ ใส่ลงไปบนดอกอัญชันนะคะ แล้วก็จะแช่ไว้จนสีออกนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพอสีออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหุงข้าวกันนะคะ สีเริ่มออกแล้วนะคะ ถ้าใครจะใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่หญิงจะใส่น้ำมะนาวเพื่อจะได้ให้สีเขาออกสีสวยนะคะหญิงก็จะใส่น้ำมะนาวไป1ช้อนชานะคะ เห็นนะคะ สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ อ๋อ อันนี้มันช้อนจะออกดำหน่อยนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นสีนะคะ เดี๋ยวหญิงจะยกถ้วยให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคน สีก็จะออกแล้วนะคะ สีมาทำน้ำหุงข้าวกันนะคะ ใส่น้ำสะอาด1ถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำดอกอัญชันที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะกรองหน่อยนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ แล้วก็กรองใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน เราก็จะใช้1ถ้วยเท่ากันนะคะ ก็จะเพิ่มน้ำมะนาวอีก1ช้อนชา แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ก็จะนำข้าวเทลงไปเลยนะคะทุก ค่ะแล้วเราก็คนข้าวกับน้ำสมุนไพรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สัก5นาทีแล้วเราก็จะไปนึ่งระหว่างรอน้ำเดือดหญิงก็จะมาตวงข้าวไปนึ่งกันนะคะทุกคน ทุกคนดูสิคะสีข้าวก็จะเป็นสีออกเนาะน้ำสมุนไพรเลยนะคะ ทุกคน น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนึ่งข้าวกันเลยนะคะ นึ่งข้าวประมาณ20นาทีนะคะ แล้วก็ครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะโอ้ยข้าวก็สวยมากๆเลยค่ะ แล้วหญิงก็จะเอาข้าวออกจากซึ้งนะคะโอ้หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ขนาดข้าวอย่างเดียวนะคะ เป็นข้าวสมุนไพรยังรู้สึกว่าอยากรับประทานเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่จานกันเลยนะคะ ทุกคน แล้วหญิงก็หุงข้าวสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดตามหญิงนะคะ ว่าคลิปหน้าหญิงจะทำอะไรนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ